เหมือนเขาเห็นพลอยเป็นพี่สาวเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องความรักอะไรมากกับเรา แต่สำหรับเราเราว่าน้องน้องสตรองอยู่แล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเราอ่ะจะกินอาหารหมากันไหม
เอ้ย
แค่นั้นเองเอ้ยไม่ต้องพูด
พูดไปแล้ว
เราพูดไปแล้ว โอเคขอโทษค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สำหรับพลอยพลอยว่าถ้าเกิดมันใช่มันใช่ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาตอนเนี้ยเอาชีวิตตอนเนี้ยให้มันได้ก่อนสำหรับตอนนี้พลอยรู้สึกว่าอันนี้โอเค
พลอยเริ่มจากเรื่องของพี่พี่แจ็คที่บอกว่าพี่โอ๊ตเป็นคนไม่ดี
หนีไป
เออ
พี่เอางี้นะเพิ่งเจอพี่พี่พี่เจอ่ะพี่แจ็คพี่แจ็ควันนี้
อ๋อแล้วยังไง
นางพูดตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ บอกว่า พี่หนุ่ม you know พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม said you bad boy บอกพี่โอ๊ต you bad boy พี่โอ๊ตบอก no no not bad boy what did พี่หนุ่ม say you cannot stay with him อย่างเงี้ยคืออยู่ใกล้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมพี่แจ็คเขาเชื่อไปแล้วค่ะ
แล้วคุณปกป้องอะไรไหมปกป้องอะไรคุณโอ๊ตไหม
เขาเชื่อไปแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะเขาบอกว่า
นี่
correct อย่างงี้บอก correct เลย
อ๋อ
แต่สิ่งที่พี่โอ๊ตมันเอาคืนโดยการมันบอกว่าอะไรไหมมันบอกว่า you know คนเนี้ยแบบ Queen of Pop เลยกูหยุดพูด แล้วคือ Queen of Pop คือคือพูดทั้งคลิปอะคือทีเนี้ยพลอยแบบ พี่โอ๊ตมึงต้องหยุดพูดนะเรื่องเนี้ยกูอายนะ
ตำนานตำนานเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ป
มันตำนานมันตำนานเกินไป
อุ้ยโปรเจกต์เอ็ก
โพเทส
สุดสัปดาห์
แล้วเขาเปิดในในรถให้ดู
เขาเปิดเพลงอะไรสุดสัปดาห์ Monday Tuesday แล้วเต้นไหมเต้นไหมเต้นมาในคลิป
Monday Tuesday เขาบอกว่าอยากลง TikTok เพลงนี้จังเลยผมว่าไม่ต้องร้อง ไม่ต้องพูดพอแล้ว
สรุปโดนเอาคืน
โดนเอาคืนสรุปไปแกล้งพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเอาคืนไม่น่าแกล้งเลยทีนี้
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
พี่โอ๊ตเป็นคนไม่ดีจริง
เออ ก็เลยบอกเขาไปว่าถูกแล้วที่คิดอย่างนั้นถูกแล้ว
คุณโปรโมทที่จะได้ดูเมื่อไหร่นะเทมี่
ๆรายการเลย
เอ่อวันที่วันหนึ่งก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาค่ะ
นี่
อันมาแน่รอดูรอดู
เออเออ
รอดูเนาะ
รอดู แต่ถ้าเราพูดอะไรไปขอโทษไว้ก่อนนะคะ อย่ามาถล่มดิฉันนะคะ ทัวร์ไม่ต้องมาลงนะคะ
เออ
ถ้าลงลงพี่โอ๊ตคนเดียวค่ะ โอเคค่ะ
ไฮไลท์คลิปไหมคะมีไฮไลท์
มีเยอะเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ
ตัดลง
ตัดลงตัดลง เดี๋ยวรอดูค่ะ รอดูค่ะ
ถามเรื่องกับความรักต่อเอออ่ะ
เหมือนไม่อยากคุยกับกูเลยอะเอาจริงนะ คุยหน่อยอะสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะล่าสุด in love ไง in love
เออเออ
มีมีทุก moment หวานแบบให้เห็นตลอด
มีไหม ตอนแรกแต่ก่อนอะตอนที่มันเพิ่งคบมาหวานหวาน
เออ
คบไปสักพักมันเริ่มตลกแล้ว
เออ
เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่ปะวะมันหรือไงแต่ว่ามีความสุขค่ะดีค่ะเขาน่ารักค่ะ
เหมือนเคมีมันเข้ากันไงแบบ
ได้ลุกได้ลุกหน้าตาดูเข้ากันฟันเฟิร์นเหมือนเลย เป๊ะเลยทีนี้เอารับหมามาเลี้ยงอีกเหมือนอีก
เหมือนอีกอ่ะ
เหมือนยันหมา
เหมือนเย็นโหแปลกๆนะคำพูดเมื่อกี้ เหมือนยันหมาเนี่ยแปลกๆอ๋อ
เหมือน น้องน้องหมาที่เลี้ยงมา
โอเคค่ะ
เออ
โอเค
กี่กี่
เอ๊ะ
ระระยะเวลามันแบบ
อันนี้การสัมภาษณ์นี่สนุกไหมคะหรือไงเหมือนดูทอล์กโชว์นะคะ
สนุกค่ะสูงร้อยแปดสิบค่ะตอนสูงร้อยแปดสิบ
เฮ้ยบูลลี่อีกแล้ว
ยอมเป็นไงมันมันระยะเวลาที่คบกันมันนานแค่ไหนแล้วประมาณ
ประมาณเข้าปีที่สามแล้วค่ะสองปีกว่าสามสามแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ดี
happy ค่ะ สนุกค่ะ
จะมีแบบแต่งเพลงให้ความรักครั้งนี้ไหมคะ
แต่งทำไม
อะไรนะศิลปิน
ไม่ต้องแต่ง
เออแฟนเขาแบบเออ
โอ๊ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องแต่งเพลงให้เรา
เราก็นักร้อง
ไม่ต้องพูด
อุ้ยนักร้องกับนักดนตรี
เออ ใช่ไหม แต่ก็ไม่ต้องพูด
บอกกันว่าบอกกันว่า
เออ
ไม่แต่งเพลงอาจจะไปแต่งอย่างอื่นหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย
ฮะ
มีคุย
แต่งงานไง
ไม่คือสำหรับพลอยพลอยว่าถ้าเกิดมันใช่มันใช่ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชิลไปก่อน
มีแอบคุยกันเล่นๆนะ
ไม่มีใครไม่มีคุย เอาตอนเนี้ยเอาชีวิตตอนเนี้ยให้มันได้ก่อน
ตอนนี้กำลังสนุกหรือว่าคุยอะไรกันอยู่
เออ อุ้ย
เรื่อง
หมายถึงว่ากำลัง enjoy ในการ
เออกำลัง enjoy กับอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้พลอย
คู่รัก
enjoy กับการทำมัทฉะค่ะ
อ่า
ชอบมากชอบทำมัทฉะมากแล้วก็แล้วก็ให้ทุกคนทำตามด้วยเหมือนกันค่ะจนตอนนี้เพื่อนๆทุกคนติดมัทฉะไปหมดแล้วค่ะ
ไม่ คุณไม่ค่อยพูดเรื่องความรักอยู่กับคนนี้แล้วมันมีความสุขยังไงลองรีวิวให้ฟังหน่อยแบบมันยังไงเออแบบไม่เคยเห็นไงไม่ได้ยิน
รีวิวเหรอคะ เอางี้ไปดูใน TikTok ของอ่าขายขายของตัวเองเลยอย่าเอาอย่างนี้นะ ถ้าอยากรู้เรื่องความรักของเรานะคะ
เออ
เข้าไปดู พี ที Part Time นะคะ เป็นแบบช่องใหม่ของพลอยกับเต แล้วก็เอ่อ TikTok นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้นะคะพลอยเอชแล้วก็เตธนันค่ะ เข้าไปได้ดูดูได้หมดเลยค่ะ
ปรับต้องเออต้องปรับอะไรเยอะไหมในการแบบอยู่ด้วยกัน
ขายของสุดฤทธิ์ ปรับอะไรเยอะไหมอะคะจริง ๆ ถ้าเจอคนที่มันที่มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายๆมันก็ไม่ต้องปรับเยอะค่ะ
เป็นตัวของตัวเอง
สำหรับตอนนี้พลอยรู้สึกว่าอันนี้โอเคแล้วตอนพูดไปก่อน save ตัวเองก่อนนะไอ้เหี้ยเผื่อไม่ได้เผื่อมันเผื่อมันมันเลิกลาแล้วเออเราพูดไปก่อน
อ๋อ save ตัวเองไว้
คือสำหรับตอนนี้คือโอเคค่ะ
เออ
เพราะว่าถ้าคุยกันแล้วมันก็คุยรู้เรื่องแล้วก็สบายๆเพราะว่าโอเคค่ะ
ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้ผู้ชายคนนี้ นี่
เหมือนเหมือนแฟนๆก็เห็นพี่พลอยตามขอบเวทีคอนเสิร์ตเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเราก็ชอบไปตามเขาเพราะเรารู้สึกว่า ThreeManDown เล่นสนุกมาก ถ้าใครเคยยังไม่เคยไปตามนะคะ ขอให้ไปตามค่ะสนุกมากจะมีเพลงใหม่ด้วยเห็นไหมล่ะ
เออ อ่า
โปรโมทเลย
ไปหมดเลย
บนเวทีเขาเป็นไงดูแล้วเขาแล้วเป็นไงเท่ไหมเห็น
ตอนแรกตอนเล่น เอ็ม วี ก็คือนึกว่าจะได้กับไอกิจแล้วอ๋อไม่ใช่ได้กับมือกลองงงมาก
อ๋อ
มันเป็นผิดตัวไปนิดนึงงง
นี่พี่โตพี่โต
อ๋อเคยเล่น เอ็ม วีครับ
อันนี้ไปเชียร์หรือไปเฝ้า
ไปเชียร์ค่ะไปเชียร์ค่ะ เฝ้ามันอยู่ข้างหลังสุดแม่มันก็เลยแบบไม่รู้จะยังไงดีก็ไปไปเชียร์ไปเชียร์
จุดเริ่มต้นจาก เอ็ม วี
จุดเริ่มต้นจากประมาณ เอ็ม วี ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ย โอ้ย
เหมือนเราดูเหมือนเราดูเราดูแล้วเราอินบทใช่ไหมแล้วก็เหมือนเราจะอินกับไอกิจใช่ป่ะเอาสุดท้ายเออได้มือกลองงง
เออ
อันนี้มันดีไหมคะ
เราก็น่ารักอยู่
น่ารัก
ก็งง หรือแบบเหมือนแบบโดนชวนไปดูคอนเสิร์ตเอ้ยเราวิ เหมือนเราต้องดูกิจเนาะเราต้องดูกิจเท่เท่แต่มันเท่จริงแต่เราดูข้างหลังว่ะ
เออ อันเลย
ดูมือกลองว่ะเออประมาณนั้นค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ เป็นตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ
แต่ว่ามันดีมากใช่ไหม
โคตรจ้ะ
ดีดีดี
พี่คิดว่าไงบ้างพี่พี่คิดว่าไงบ้างความรักครั้งนี้
พี่คริส พี่คริสเหรอ
ไลฟ์โค้ชคิดอะค่ะ
พี่คริส life coach ใช่ไหมช่วยด้วยทุกคนตอนนี้พี่คริสเป็น life coach ไปแล้ว
สอนทุกอย่าง
เออ เหมือนเมยลี่เลย เออ
ไม่แต่ตัวเองไม่
ฝากด้วยนะคะ
แต่แต่ตัวเอง
เออ
เออ
ไม่รอดนะแต่สอนคนอื่นหมดเลย
ถูก ฟ้องนะ
อุ้ย
เดี๋ยวฟ้องพี่คริสนะพูดงี้
เออเออเออ
ติดตามอยู่ เอฟ ซี
เออ
อ๋อโอเคโอเคเออพี่คริสชอบค่ะพี่คริสบอกว่าตลกดีเหมือนดูตลก
แล้วแล้วเวลาเขาเล่นเกมเรามีงอนกันไหมเวลาติดเกมอ่ะ
<laughs> ไม่ค่ะเรา
เล่นด้วยไหม
ไม่เล่นด้วยค่ะ ให้เขาเล่นไปเลยเราไปเล่นกับหมา
เออเออ
ใช่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จิตปิดจ็อบตัวเองด้วยเอาดี ปิดจ็อบตัวเองด้วยเอาดี
ไปจองตัวเองด้วย
มีเรื่องกวนมีเรื่องกวนนิดนึง
อีกนิดนึง
ปีที่แล้วน้องณิชาไปออกรายการพูดคุยกันเรื่องความรักแชร์
อ่า
moment
ค่ะ
ความคิดเห็นว่าแบบ น้องเป็นคน strong ไหมเอ่ยอะไรเงี้ย
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเข้าไปเรื่องณิชาได้ไงวะ อ๋ออ๋ออ๋อจริงๆจริงๆน้องเป็นคนที่พลอยรู้จักมาสักพักแล้วก็เจออยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย น้องก็น่ารักค่ะพลอยว่าเขาเป็นคนสำหรับพลอยพลอยเป็นพี่สาวเขาเหมือนพลอยเหมือนเขาเห็นพลอยเป็นพี่สาวเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องความรักอะไรมากกับเรา แต่สำหรับเราเราว่าน้องน้อง strong อยู่แล้ว เป็นคนที่มี character ที่ strong ยังไงเขาก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้วค่ะไม่ไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเราอ่ะจะกินอาหารหมากันไหม
เอ้ย
แค่นั้นเองเอ้ยไม่ต้องพูด
เออ
เราพูดไปแล้ว โอเค ขอโทษค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อุ้ยเหมือนเรารู้อะไรมา อุ้ยเหมือนเรารู้อะไรมาเหมือนเรารู้อะไรมาเหมือนเรารู้อะไรมา
เราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อะไรเลย
เราเสพสื่อเยอะเหรอ
เราเสพสื่อเยอะ แค่นั้นเอง
อ่ะสุดสัปดาห์
เรา นางรอนางฟานไปแล้ว
ได้โลกก่อน
ก่อน
อ่ะ
เห็นไหมล่ะชอบ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ